Hollywood Game Night Thailand Super Champ
เอาละครับมาสู่กันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ วันอาทิตย์แบบนี้ทางช่อง MONO29 นะครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเทปการกุศลนะเราจะรวบรวมเงินทั้งหมดมาบริจาคกันเอาแบบว่าแล้วแต่ว่ามูลนิธิไหนอยู่ทีมไหนเขาก็จะทำกันอย่างเต็มที่ก่อนที่ทำอะไร
อ๋อตอบรับเฉยๆไม่มีรับ
ครับอ๋อครับโอเคคือคือผมอะกำลังจะหันมาคุยกับชิปปี้ทางนี้เลย เพราะว่าสิ่งที่เขาทำใน TikTok ตอนนี้คุณเป็นเจ้าแม่สายเปย์เลยนะหนูไม่มีแต่พี่มีอันนี้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นเหมือนแบบปลดมาว่าแบบเออพี่ผมไม่มีเงินนะแบบชวนน้องไปเที่ยวไงแบบพี่ผมไม่มีเงินนะเราก็บอกอ๋อไม่เป็นไรพี่มี
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแรงบันดาลใจที่หนูได้ฝึกสอนมาจากต้นหอมหรือเปล่า
ใช่หนูหนูดู ติดตามพี่ต้นหอมเขาหนูคิดว่าถ้าพี่วิลลี่อยากถามอะไรหนูอะถามพี่ต้นหอมเลยดีกว่า
วิธีการคิดในแนวนั้น
พี่หนูเป็นคนเขียนบทเองจริงอันเนี้ย
อ๋อมันเป็นยังไงบ้างครับคือแบบเด็กผู้ชายมาหาคุณ
อ่ะญี่ปุ่นญี่ปุ่นลอง
อ่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะพูดว่าพี่พี่
คือ มัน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 พุ่งเร็วเหมือนกันเมื่อกี้มันตั้งรับไม่ทันนะเมื่อกี้
ใช่แล้วเขาไม่ได้คิดอะไรนะเขารีบหุบขาให้เยอะ
ไม่ได้กลัวเห็นแต่กลัวเหม็นนะสิ
อันนี้คุณต้องได้ฝึกสอนกับชิปปี้อะไรไหมหรือว่า
ต้องฝึกให้เขาเล่นให้เขาแบบเออคิดแบบเสมือนจริงมันค่อนข้างยากเราก็เลยต้องไปเป็น acting coach ให้เขา
ไปเวิร์กช็อปกัน
ไปเวิร์กช็อปก็คือ
สมมติว่าเด็กมาถามคุณคุณก็จะตอบบอกว่า
เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เดือดร้อน
คือในส่วนตัวในชีวิตจริงอ่ะหอมค่อนข้างมีเยอะด้วยไงคะ
ครับ
คือถ้าน้องเขามาเดือดร้อนบางทีเด็กๆอ่ะไปโรงเรียนไปมหาลัยอ่ะเดินไปขึ้นรถสาธารณะไปอาจจะลำบากเราก็จะบอกว่าพี่มีรถยุโรปอยู่ที่บ้านคันนึงนะมันไม่ได้ใช้ถ้าว่างน้องมาเอาไปใช้ได้นะ
อันนี้สำหรับเด็กๆเขาเขากระจายไปทั่วนะสมมุติว่าผม เป็นลุง
อ๋อ
เหี่ยวย่นไปหมดทุกอย่างลุงไม่มีตังค์อ่ะขอตังค์หน่อยได้ป่ะ
ลุงมันจะมีรถเมฟรีอ่ะที่เพื่อประชาชน
ทางนู้นเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวลุงไปตรงป้ายเลยลุง
ลุงได้ยินว่ามีรถยุโรปจอดไว้ไม่เหรอ
ไม่มีหนูก็ไม่มีเหมือนกันลุงไปตรงนู้นอ่ะเออตลบมีหมานอนอยู่ตัวอย่าอย่าไปเบียดเบียนมันด้วยนะ
อย่าไปเบียดเบียนหมาด้วยโอเค เห็นชัดเจนเห็นชัดเจนนะฮะ เอาเป็นว่ามีคนติดตามเยอะมากแล้วมีคนไป cover เยอะมากเลยอันเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับฝั่งนี้อยากทำอะไรบ้างไหม
ฝั่งนี้เขามี TikTok กันยัง
รู้จักหรือเปล่า รู้จักฝั่งนี้ เขาเข้าใจคำว่า TikTok หรือเปล่าก่อน
เขาเล่นอะไรกันบ้าง
หัวหน้าทีมนี่คือเจ้าแห่ง TikTok พี่ว่าไปเลยพี่ไทย
ยังไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
พี่ที่หลังอ่ะเวลาเวลามีรถไฟนะพี่เวลามีรถไฟพี่ต้องรีบขึ้นนะ
ทำไม
เดี๋ยวตกเทรน
อันนี้เข้าใจ
เดี๋ยวตกเทรนไม่ได้
แต่ตั้งแต่ได้ผัวฝรั่งนี่ดีกัน
เออ ต้องอย่างนี้ เอาล่ะเกมต่อไปนี้พวกคุณต้องรวบรวมภาพทั้งหมดมาเป็นชื่อของดาราให้ได้นี่คือซุปตามาเป็นภาพ ตัวอย่างที่ผมจะมีไว้ให้ ไม่ได้มีไว้ให้พวกคุณเล่น มีไว้ให้พวกเขาได้เล่น
ซักซ้อมซักซ้อม
ซ้อมกันก่อน
ให้เขาซ้อมกัน
เตรียมตัวนะนี่คือดาราที่ชื่อว่าอะไรพร้อมมา
เต่า
เต่าสมชาย
สมชาย
เต่าส้มชายเจ้าของ รายการเป็นฝรั่ง เต่าส้มชายเต่าส้มชาย เข้าใจไหมเราต้องเพี้ยนนะโอเค
มันเพี้ยนเพี้ยนด้วยภาพ
มันจะเพี้ยนด้วยภาพเรารวมรวมกันให้ได้ชื่อคนหนึ่งอ่ะ เอาล่ะพวกคุณไปคุยกันเองทีมนี้เล่นก่อน เขามีคะแนน เรามาดูกันครับว่าพวกเขาจะได้กี่คะแนนซุปตามาเป็นภาพพร้อมแล้ว เริ่ม
ยอดผม ยาดา ยอดพิชยาดาอะไรนะผียาดาผียาดา
พิยดา
อ้อมพิยดา
อ้อมพิยดาคือออมก่อนออมสินผียาดาเอโดฟิน ได้แล้ว อันนี้ใคร
กินบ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 ิวกินบิวกิน
บิวกินมีบินกินบิวกิน อันนี้ใคร
หมาดำหมาดำมาดาม
มาดาม
มาดาม
มาดามหกมาดามหกมาดามหมด
สี่ห้าหก
มาดามมดถูกต้อง หมาดำหมดมันมีมันมีไม่มีหมาขาวแม้แต่ตัวเดียวหมาดำหมด อันนี้ใคร
ขีดเส้น
เส้นได้
ไปก่อนเขียนลาลาอะไรลาใครลาลาเขียนลาผีบอกลา
ผีบอกลาแล้ว
ผีบอกลา
บอกลาอะไรบอกลาอะไร
วัดบอกลาวัด
บอกลาวัด
อะไรสารวัตร
ผีลาวัดถูกแล้วชื่อเล่นชื่ออะไร
คริสพิรวัตร
คริสพีรวัตรพีรวัตร
ก็ไม่รู้จักสักคนนึง
อันนี้ใคร
น้ำตาลชาเบอร์น้ำตาลชา น้ำตาลชลิดา
น้ำตาชลิดาถูกต้อง
โอ้ น้ำตาลชลิดา
นี่ใคร
กองจีบ
สง
พีทพล
มีพีทครับพีทแหละฮะ
พีทพัชระ
พีทพัชระถูกต้อง พีทพัชรา อันนี้ใคร
ปอก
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 ปอกม้าปอกปอกปอกหนาปอกหนา
อันนี้อะไร
ผมม้า
ไม่ม้าผมไม่ม้า
ผมอันนี้สองอันเป็นคนเดียวกันแต่แตกต่างกันเพราะว่า
ปอกไม่เซิร์
ปอกไม่เซ็ต
ปอกไม่เซ็ตถูกต้อง
โอ้โห
ปอกไม่เซ็ตอันนี้ไม่เซ็ตโอ้โห อันนี้ใคร
ตาลผูสี
ตาล
ตาย
สีเนตตาลภูสีเนตตาลภูสีเนต
ภูสีผู้
อันแรกคืออะไร
เนตปะภูทเนตตาล
ตาล
ตาล
กับตันภูทะเนศ
กัปตันภูทะเนศ
อะไรวะ
กับของต้นตาลภูทาเนต กับตันภูทะเนศ
มันมันไปใกล้เคียงกันตรงไหน
ปลา
ไม่เห็น
ปลา
ต้องอ่านบ้างต้องอ่านบ้าง
ใช่ต้องอ่านต้องอ่านมีอะไรบ้าง
ปลาหมดทุกอย่างค่ะ
อย่าง
ปลาทุกอย่าง
ว่าไม่ได้กินปลาเมนูปลามีอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ
มันเกี่ยวกับปลาหมดเลยปลาหมดทุกอย่างแล้วค่ะเมนูปลามีอะไรบ้างว่าไม่ได้กินปลา
ปลาหมดปลาทาน
ชื่อเล่น
โอ๊ตปลาโมด
โอ๊ตปลาโมดดูเฉลยอดปลาหมดแล้ว คุณดูสายตาของคนเหล่านี้ ว่าคุณน่ะเก่งมากได้ไปแปดคนบวกของไก่สามเป็นสิบเอ็ดแล้วนะ อยากเห็นอะไรที่มันมหัศจรรย์ในในวงการบันเทิงไหม
อ่าหนูอยากเห็นความเงียบมากกว่า
ผมเชื่อว่าเขาทำได้
แต่หนูว่าทีมนี้ต้องแย่งกันตอบแน่เลยอ่ะ
จะได้เห็น
เขาต้องแย่งกันตอบแน่เลยค่ะ
เขาต้องแย่งกันตอบแน่พวกคุณพร้อมไหม
พร้อมครับขนาดเมื่อกี้เอาดารามามาให้ดูยังไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเลยอ่ะ
อันนี้ดาราพวกคุณรู้จักหมดเลย
อ่า
อ่ะพร้อม ดารามา
อะไรวะ
แอป
เอ็ก
นี่เขาทำอะไรอยู่
สีพานอะไรสีพานวะ
อ้นสีพานถูกต้อง การโอนสีพานได้แล้วหนึ่งนี่ใครครับ
นี่ใครวะ
ตัวอะไร
เต่าอะไรวะ
อันนี้ตัวอะไร
เต่า
ไม่ใช่เต่านก
นกใจนกใจ
ดาราดารา
นกสิ้นใจ
นกสิ้นใจ
มาเนี่ยมาเนี่ย
มาเนี่ยนกสิ้นใจ
มา มาหางฟ้า
มาแล้ว
มาดาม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 
มาดามแป้งมาดามแป้ง
มาดามแป้ง
มาเนี่ยมาเนี่ยโอ้โห
เอาคนนี้ใคร
บี
อะไรวะ
บี
สุนารีไว้
บีแล้วนี่ใคร
บีสุบีสุไวบีสุบีสุ
นาลีไว้
คนนี้ใคร
นาลี
สุนารี
สุ
นา
สุทำอะไรอยู่
สุไว้
สุกรี
บีสุกิ
บีสุกิ
บีสุกิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ นี่ใคร
มอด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 ปฏิภาณ
มอดปฏิภาณ มอดปฏิภาณโอ้โห อ้าวคนนี้ใคร
อ่ะม้า ม้ากิน
อะไรวะลา
เวลาฉี่มัน
เปียก
ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันลายมันหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ
ปลิ้น
มันเล็ด
เล็ด
เออนี่ใคร ม้า
ม้า
ทำอะไรอยู่
ม้ากิน
ไม่ได้กินเรียบร้อย
ม้า
มันสุภาพมากมันอะไร
ม้าทานยาเล็ด
ธัญญา
ม้าม้าธัญญาเล็ด
ธัญญา
ธัญญา
ธัญญาธัญญาเล็ดถูกต้อง
โอ้ยมันรู้เฮ้ยมันเว้ย
อันนี้อะไร
อะไรวะ
จาก
จากจาก
จาก
จากชาวิน
วิน
จากชวินจากชวิน
จาก
ชวินจากชวิน
จากชวินเออ มาดิ
อันนี้ใคร
อะไรวะ
คนนี้ทำอะไรเนี่ยคนนี้เป็นเป็นอะไรที่ถือธงอ่ะ
ไก่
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 ไก่สมาพล
มีไก่มีไก่ไก่อะไร
ไก่วรายุทธ
ไก่วรายุทธ
เออมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ไก่วันลาหยุด
อ๋อวันลาหยุด
อันนี้ใคร
ผี
ไทย
ไม่เขาโดนอะไร
ไส้
ถีบ
ไส้
เขาโดนอะไร
ถีบ
ช็อต
ช็อตช็อตอะไร
ช็อตไส้
ช็อตไส้
ไส้ถีบ
ช็อตไส้ถีบ
ช็อตสายถีบ
ช็อตสายถีบ
ช็อตสายถีบ ผมผมชอบตรงที่พวกคุณพยายามจะหาคำตอบจากฝรั่งให้ได้ช็อตสายทิพย์ช็อตสายทิพย์ช็อตสาย test กันตลอดเวลาเฮ้ยได้ได้ได้ เขาได้แปดคุณก็ได้แปด
ว้าว
อันนี้เกมสมองไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เกมหน้าเราเตรียมไว้ให้พวกคุณนะครับมันต้องใช้ ใช้ acting เต็มเต็มโดยที่สองคนนี้จะเป็น คนตอบสองคนยืนอยู่ตรงนั้นมัดหน้าแล้วเดี๋ยวมามัดหลังดวลใบ้ไร้มือเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
บิน
นกแหงนมอง
ค้างคาว
ค้างคาว
ค้างคาวใครตอบได้ค้างคาว
ไม่ดิ นี่ทำท่าเหมือนคางคกเลย
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับกับการแจกรางวัลในแคมเปญสุขภาพดีมีโชคกับดอกบัวคู่ ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับคุณผู้ชมครับกับการแจกโชคจากดอกบัวคู่นะครับซึ่งเราก็ยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอนครับแจกกันไปเรื่อยๆเลยและตอนนี้ผมอยู่กับคุณบัณฑิตลีเลิศพันธ์กรรมการผู้จัดการบริษัทดอกบัวคู่จำกัดสวัสดีครับคุณบัณฑิตครับรางวัลในวันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่จำนวนสี่สิบสามรางวัลนะครับรางวัลใหญ่ประจำสัปดาห์สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนหกรางวัลทีมงานเชิญครับมา ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่จำนวนสี่สิบสามรางวัลมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับและผู้โชคดีที่ได้รับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนหกรางวัลมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับส่วนใครที่อยากจะโชคดีแบบนี้ง่ายนิดเดียวเลยครับเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านลงบนฉลากผลิตภัณฑ์ของดอกบัวคู่ชนิดใดก็ได้และส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งหนึ่งหนึ่งลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์หรือว่าใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าก็ได้เช่นกันตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับและอย่าลืมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของดอกบัวคู่ด้วยนะครับอย่าลืมส่งชิ้นส่วนกันมาเยอะๆนะครับรางวัลใหญ่รอคุณอยู่ลุ้นรถลุ้นทองกับดอกบัวคู่